อาการล่าสุด King The Voice ยังไม่พ้นขีดอันตราย สถานการณ์อาการป่วยของ King The Voice หรือ King พิเชษฐ์ บัวขำ ยังคงสร้างความกังวลให้กับทั้งครอบครัวและแฟนเพลงทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง แม้การเข้ารับการรักษาจะเป็นไปตามขั้นตอนทางการแพทย์ แต่ล่าสุดยังไม่มีสัญญาณใดที่บ่งบอกว่าเขาพ้นขีดอันตรายแล้ว ทุกอย่างยังอยู่ในจุดที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะเมื่อแพทย์ยืนยันว่า มีเส้นเลือดสมองตีบหลายจุด ซึ่งเป็นภาวะอันตรายที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบประสาทได้ทุกเมื่อ เหตุการณ์เริ่มต้นจากการที่คิงล้มป่วยกระทันหันในช่วงที่พักผ่อนอยู่พัทยา อาการที่เกิดขึ้นรวดเร็วและรุนแรง จนสร้างความตกใจแก่คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นอาการบ้านหมุนอย่างหนัก ทรงตัวไม่ได้ หายใจติดขัด และอาเจียนไม่หยุด ครอบครัวจึงต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล ซึ่งแพทย์ได้ทำการตรวจ ซี ที สแกน และพบความผิดปกติที่ชัดเจนคือ เส้นเลือดสมองตีบหลายตำแหน่ง จากผลดังกล่าวทำให้แพทย์ต้องรีบดำเนินการรักษา และวางแผนเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เพราะภาวะนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้สมองบวม และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แม้ว่าอาการบางอย่างยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอควบคุมได้ เช่น เขายังมีสติ พูดคุยตอบสนองกับครอบครัวได้ แต่ความอ่อนแรงของร่างกายยังเห็นได้ชัด เขาไม่สามารถเดินได้เหมือนเดิม และยังมีอาการคลื่นไส้เวียนหัวอยู่เป็นระยะ อีกทั้งยังเริ่มมีผลกระทบต่อการมองเห็น โดยภรรยาของคิงเปิดเผยว่า เขามีอาการภาพซ้อน ไม่สามารถใช้โทรศัพท์ หรืออ่านหนังสือได้เหมือนเคย สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้หลายฝ่ายเป็นห่วงว่า อาการอาจพัฒนาไปในทิศทางที่ซับซ้อนขึ้น แพทย์ได้ทำการตรวจ ซี ที สแกนซ้ำหลายครั้งเพื่อประเมินพัฒนาการของโรค ซึ่งล่าสุดยังไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่า อาการดีขึ้นจนปลอดภัยแล้วหรือไม่ สิ่งที่ยืนยันได้ในตอนนี้คือ คิงยังคงอยู่ในภาวะที่ต้องระมัดระวังสูงสุด และยังไม่พ้นขีดอันตราย การรักษาจำเป็นต้องใช้เวลา และการติดตามอย่างใกล้ชิดในโรงพยาบาล โดยมีแนวโน้มว่าจะต้องส่งตัวเข้ารับการดูแลที่สถาบันประสาทวิทยา เพื่อการรักษาเชิงลึก และการตรวจอย่างละเอียดมากขึ้น ข่าวอาการล่าสุดของคิงทำให้แฟนเพลงจำนวนมากออกมาแสดงความห่วงใยอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าใน Facebook Twitter หรือ Instagram ต่างมีข้อความส่งกำลังใจไปถึงเขาและครอบครัว หลายคนบอกว่าคิงเป็นนักร้องที่เปี่ยมด้วยพลัง และเป็นแรงบันดาลใจมาตลอด การได้ยินว่าเขายังไม่พ้นขีดอันตรายทำให้หลายคนรู้สึกเศร้า และภาวนาให้เขาผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ขณะที่เพื่อนร่วมวงการหลายคนก็ออกมาโพสต์รูปและข้อความให้กำลังใจ พร้อมชวนแฟนๆส่งพลังบวกไปถึงเขา ในเชิงสังคม กรณีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิตและสุขภาพ โรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เลือกว่าจะเกิดกับใคร มันสามารถเกิดขึ้นกับทุกคนได้หากมีปัจจัยเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นความดันสูง ไขมันในเลือดสูง หรือการใช้ชีวิตที่เคร่งเครียดและขาดการพักผ่อน การที่คิงล้มป่วยกระทันหัน แม้จะยังอยู่ในวัยที่ไม่แก่ชรามากนัก เป็นสัญญาณเตือนให้สังคมหันมาดูแลสุขภาพ และใส่ใจกับสัญญาณผิดปกติเล็กๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ในช่วงเวลานี้ ครอบครัวของคิงยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ดูแลเขาไม่ห่าง ภรรยาเองก็ได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึง และยอมรับว่าทุกข้อความและทุกการแชร์ข่าวทำให้เธอและครอบครัวรู้สึกว่าไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง กำลังใจที่ส่งมาจากแฟนเพลงและคนทั่วประเทศ ได้กลายเป็นพลังที่ช่วยให้คิงมีแรงใจต่อสู้กับโรคร้าย แม้ว่าทางการแพทย์ยังต้องใช้เวลาอีกนาน กว่าจะประเมินผลได้อย่างชัดเจน แต่พลังใจคือสิ่งที่ทุกคนสามารถมอบให้ได้ในตอนนี้ ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ดิฉันเองก็รู้สึกสะเทือนใจ เมื่อได้เห็นข่าวอาการป่วยของคิง เพราะเขาไม่ใช่เพียงศิลปิน แต่เป็นคนที่เคยสร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังมากมาย การเจ็บป่วยครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นบททดสอบของร่างกาย แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ของหัวใจทั้งของเขาเอง ครอบครัวและแฟนเพลงที่ยังคงยืนอยู่เคียงข้างเขา ทุกคนต่างเฝ้ารอวันที่เขาจะก้าวข้ามวิกฤต และกลับมาส่งเสียงเพลงให้ฟังอีกครั้ง แม้อาการล่าสุดยังไม่พ้นขีดอันตราย แต่ความหวังยังไม่เคยหมดไป ตราบใดที่ยังมีการรักษาและกำลังใจที่ล้นหลาม